แผนการที่คุณจะทำและไม่ทำ องค์ประกอบสำคัญเกี่ยวกับปฏิกิริยาของผู้สมัครรายนี้คือ เธอโทรหาสถาบันแห่งนั้น เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งการทำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ทุกวันนี้คนเราชอบวางแผนทำเรื่องยากๆ แต่ก็ไม่ยอมลงมือทำเสียที โดยเอาแต่คิดว่า ไว้ค่อยทำพรุ่งนี้แล้วกัน พร้อมทั้งสาบานกับตัวเองว่า วันรุ่งขึ้นจะทำตามแผนการนั้น งานวิจัยของปีเตอร์กอสวิเซอร์และเพื่อนร่วมงานแสดงให้เห็นว่าการสาบานมักไม่ได้ผล ถึงแม้จะเป็นการสาบานอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะก็ตาม เมื่อวันรุ่งขึ้นมาถึง คนเหล่านี้ก็ยังไม่ลงมือทำอะไรอยู่ดี ถ้าอยากลงมือทำตามแผนการบางอย่าง เราต้องวางแผนอย่างเป็นรูปธรรมและชัดเจนเช่น พรุ่งนี้ระหว่างพัก ฉันจะชงชาสักแก้ว ปิดประตูห้องทำงาน แล้วโทรหาสถาบันแห่งนั้น ในเช้าวันพุธหลังจากที่ตื่นนอนและแปรงฟันเสร็จ ฉันจะนั่งลงที่โต๊ะ และเริ่มเขียนรายงาน หรือในคืนนี้หลังจากที่กินข้าวและล้างจานเสร็จ ฉันจะจับเข่าคุยเรื่องนั้นกับภรรยาในห้องรับแขก ฉันจะบอกเธอว่า ที่รัก ผมอยากคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ผมคิดว่าจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น ฉันอยากให้คุณลองนึกถึงสิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่อยากเรียนรู้ หรือปัญหาที่ต้องเผชิญ แล้วลองเขียนแผนการที่เป็นรูปธรรมออกมา โดยระบุว่าคุณจะทำตามแผนการนั้นเมื่อไหร่ จะทำมันที่ไหน และจะทำมันอย่างไร คุณต้องนึกถึงแผนการดังกล่าวแบบลงรายละเอียดชัดเจน แผนการที่เป็นรูปธรรมเหล่านี้ จะทำให้คุณนึกภาพออก การใส่ข้อมูลลงไปว่า คุณจะทำอะไรบางอย่าง เมื่อไหร่ ที่ไหน และอย่างไร ทำให้มีความเป็นไปได้มากขึ้น ที่คุณจะทำตามแผนการนั้น และแน่นอนว่านั่นหมายถึง คุณมีโอกาสมากขึ้น ที่จะประสบความสำเร็จ ดังนั้น การวางแผนด้วยกรอบคิดแบบพัฒนาได้เพียงอย่างเดียว ยังไม่เพียงพอ คุณต้องนึกภาพให้ชัดเจนด้วยว่า จะลงมือทำตามแผนการนั้นอย่างไร